อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ สอยเกาปลาจอกแล้วครับพี่น้อง อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับท่านขั้นอยู่ครับ ขั้นว่าอยู่ครับอยู่ขั้นนี้ครับ เยี่ยมอยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ เยี่ยม อืมอยู่ครับพี่น้องลูกสาวระยะเปีย อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ อยู่ครับท่านขั้นอยู่ครับพี่น้อง ขั้นนั้นว่าอยู่ครับอยู่ขั้นนี้ครับ อยู่ขั้นหนึ่งครับขั้นหนึ่งมาอยู่ พร้อมกันพี่น้อง นำผมกันเลยครับโอ้ โอ้สอยใหญ่แล้วครับพี่น้อง โอ้สอยใหญ่แล้วครับคุณนะ โอ้ ตกใจเลยครับพี่น้อง เอาไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับแบบนี้มันอยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ จึงได้สายหนา ไหมครับพี่น้อง ปรับแต่งสายหนาไหมครับ ปลาอีไทยครับผมว่าส่ง มีปลาอีไทยอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ปลากลุ่มใหญ่ครับติดข่าง คางเหงือกมาครับโอ้ มากับดวงครับแนวนี้ครับพี่น้อง มาส่งนี่มากับดวง อ้าว โอ้ปลากลุ่มใหญ่ครับเอ้ยปลาสอยใหญ่ครับนะ หัวเขียวเลยครับ โอ้ นี่ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องพี่ ใหญ่เลย แต่มันนี่ละผมว่า อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับตัวนี้อยู่ครับ จอกว่าครับกินส่งครับพี่น้อง มาขึ้นมาขึ้นมา โอ้เก่าครับพี่น้อง เก่าครับปลากุ้มใหญ่ครับโอ้เอ้ยปลาสอยใหญ่ โอ้ใหญ่นี่เลยครับพี่น้องปลาสอย ตัวแบบใหญ่เลยครับ จะปลาหน่อย อืมรู้ครับพี่น้องลูกสาวเล็กปีลูกสาวเจ้า ลูกสาวเจ้าเล็กปีล่ะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ โอเค อ่าครับพี่น้อง ปลาสอยใหญ่แล้วครับ อืม
สี่ปีของอนุบาลเลย
ไหนวันเพื่อเอิ่นพ่อพ่อคือยังวะ เลี้ยงอยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ เลี้ยงอยู่ครับพี่น้อง ไปเกาว่อครับ ปลากุ้มเอาเกาหรือปลา ใช่ครับโอ้มาโอ้ขาวว่าเลยปลาคุ้มแค่ครับ โอ้คุ้มใหญ่แล้วครับพี่น้อง โอ้นะครับ คุ้มใหญ่แล้วครับ แบบนี้ก็มันนะครับพี่น้องแบบนี้ เขาสองหมากเลยครับ อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ อยู่ครับ แบบนี้โดนครับพี่น้อง ไปไทยอีกวะครับพี่น้อง ไปวะครับ เดินจุดๆโอ้ โอ้ ปลาคุ้มใหญ่ครับ โอ้ปลาคุ้มใหญ่ครับตัวนี้ คุ้มตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้คืออยู่ครับแบบนี้ นี่ครับ คุ้มใหญ่ครับ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ ปลาสอยเก่าหรือปลาจอกนะครับพี่น้อง โอ้กระตุกดีครับ โอ้ บ่แม่นครับ ไทยใหญ่ครับนะโอ้ปลาไทยใหญ่ครับพี่น้อง ในเรื่องครับพี่น้องในเรื่องครับ อ๋อครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไปใหญ่ครับ โอ้ผมนึกว่าปลา ผมนึกว่ามันปลา สอยหน่อยครับ พ่อกระตุกกระตุกครับพี่น้อง อ่าครับเจอมาชินุเข้าไปครับตัวนี้ ชินุเบอร์ เบอร์ได้บนเบอร์สองครับ เดี๋ยวครับดูคนนี้ครับ เอาครับพี่น้อง นิ่งๆเลยนะครับมานิ่งเลย โดนครับ โอ้ โอ้ครับ ปลาสอยหน่อยครับ อ๋อสวัสดีครับตอนนี้เขาครับ อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ สกลางครับ กลางครับพี่น้อง สวยครับ อู้ขั้นกับติ๊กต๊อก อู้ถือของไงครับพี่น้องขั้น พุทธบอกครับอู้ ถึงสองขั้นพร้อมกันครับพี่น้อง เอาบรุษครับขั้นนี้บรุษครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ โอ้เป็นปลาเครื่องครับ เครื่องหน่อยครับ มีสองขั้นพร้อมกันเอาครับพี่น้องรับชมไปเลยครับมีอยู่ตลอดอยู่แล้วครับคือว่า ไปครับ อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ ไปยังครับพี่น้อง ขึ้นมาเบ้าครับโอ้หลุดครับโอ้แย่แล้ววะ โอ้หลุดครับ เยี่ยมอยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับ ไปยังครับเนี่ยครับพี่น้อง อ้าวอยู่ครับอยู่ครับวิ่ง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 อ้าวเอาให้ไม่ได้ครับ อ๋อเลยครับพี่น้องครับ อ้าวปลาจอกครับพี่น้องจอกอีกแล้วครับ โอ้สวยเลยครับพี่น้อง อ้าว จอกสวยๆครับ อยู่ครับอยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ ไปข้างนอกครับพี่น้อง จอกพ่อครับ ลักษณะนี้ โอ้สกางใหญ่ครับปลูกเป่งเลยครับพี่น้อง แบบใหญ่เลยครับ โอ้ เอาครับมันครับตัวแรกครับ อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับขั้นอยู่ครับ ขั้นอยู่ครับนี่ครับ เยี่ยมอยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ เยี่ยม อืมอยู่ครับพี่น้องอีกสองเลยปี อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับ ปลาสอยเกาหรือปลาจอกนะครับพี่น้อง